เชลยทรายบำเรอรักตอนที่ ยี่สิบสาม ขำพอหรือยังเนี่ย ไปง้อสิคะ ง้อเรื่องอะไร ฉันผิดตรงไหนเนี่ย ก็ผิดตรงที่ผ่านผู้หญิงมาเยอะจนสร้างฮาเร็มได้นี่แหละค่ะ แต่นั่นมันนานแล้วนะ หลังแต่งงานมีที่ไหน ผู้หญิงเราโกรธย้อนหลังได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ รีบไปง้อสิคะ สามีที่ดีคือสามีที่ยอมให้ภรรยาเป็นฝ่ายถูกตลอดเวลาค่ะ ไซร่าบอกแล้วหันมาถามสามี จริงไหมคะไบรอน ถูกที่สุดจ้ะ แบบนี้สิคะ ค่อยอยู่กันยืดหน่อย ไซร่าหัวเราะอารมณ์ดี รับเด็กชายฮัสซามาอุ้ม แล้วเร่งให้ชีคำเด่นไปง้อภรรยา ทั้งที่เขาเองเห็นว่าตัวเองไม่ได้ผิดเลยสักนิด แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ ไซร่าพูดถูก ถ้าหากอยากให้ชีวิตครอบครัวราบรื่น ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ ฮัสซาในวัยแปดขวบขี่บนหลังอูฐ โดยมีพี่เลี้ยงชายคนหนึ่งดูแลอย่างใกล้ชิด เขากำลังสนุกกับการหัดขี่อูฐ ซึ่งวันนี้ครูฝึกยอมอนุญาตให้เขาขี่มันคนเดียวได้ แต่ต้องมีคนคอยขี่ประกบ ผมจะไปเก็บอินทผลัมในโอเอซิสโน่นมาให้แม่ เด็กชายบอกขึ้นแล้วชี้นิ้วไปยังทิศทางของโอเอซิสอันไกลลิบ สีหน้าของเขาสนุกสนาน แต่ใครบางคนที่ร่ำร้องขอตามมาด้วยทำหน้ายุ่ง ร้อน บรรดาพี่เลี้ยงที่ห้อมล้อมโบกพัดให้ แต่สาวน้อยก็ยังไม่พอใจ เด็กหญิงซาบีนาก้าวฉับๆมาถึงตัวฮัสซา ก่อนที่เขาจะออกไปในทะเลทราย ร้อน ฮัสซาทำสีหน้าคล้ายรำคาญ เขาก้มหน้าลงมาจากหลังอูฐ มองจ้องเด็กหญิงจนตาถลน สีหน้าดุดันถอดแบบมาจากชีคำเด่น ร้อนสิ เพราะที่นี่คือทะเลทราย เตือนแล้วนี่ อยากมาทำไม ก็ฉันนึกว่ามันจะสนุกนี่ ไม่สนุกก็กลับไปสิ ไปไปรำคาญ เด็กชายบอกแล้วกระตุกบังเหียนสั่งอูฐให้ลุกขึ้น แต่เด็กหญิงดึงชายเสื้อคลุมตัวยาวของเขาเอาไว้ ไม่ให้ไป เอ๊ะอย่ามายุ่งนะ ฉันไปด้วย จะบ้าหรือไง ไม่มีผู้หญิงคนไหนขี่อูฐเข้าไปในทะเลทรายหรอก เดี๋ยวอาไซร่ารู้เข้าก็มาว่าฉันอีก หาว่าปล่อยให้ลูกสาวตากแดดตัวดำ เด็กชายพยายามดึงชายเสื้อตัวเองออก แต่มือเล็กๆนั่นก็เหนียวเหมือนตีนตุ๊กแก ดึงถึงอย่างไรก็ไม่ยอมหลุดจนเขาโมโห ปล่อยสิ ไม่ปล่อย งั้นก็ไม่สนแล้ว ฮัสซาสั่งอูฐให้วิ่งออกไป ทำให้มือเด็กหญิงหลุดจากเสื้อ พร้อมกับเสียหลักล้มลงไปบนพื้นทรายละเอียด แต่ถึงอย่างนั้นสะโพกก็กระแทกจนปวดหนึบ ว้าย เหล่าสาวใช้ที่ยายของซาบีน่าสั่งให้มาดูแลหลานสาวร้องลั่น ทุกคนหน้าซีดจนแทบไม่มีสีเลือด เพราะหากหลานสาวสุดที่รักของผู้เป็นนายบาดเจ็บแค่เพียงปลายนิ้ว พวกเธอก็ต้องถูกลงโทษหนัก ฮือ ไอ้ฮัสซา คนใจร้ายคอยดูนะฉันจะฟ้องแม่ เด็กหญิงมองตามแผ่นหลังลิบๆของฮัสซาไปด้วยความแค้นใจ เหล่าสาวใช้ทั้งปลอบทั้งบีบนวดพัดวี แต่ก็ไม่ได้ทำให้เด็กหญิงอารมณ์ดีขึ้นแม้แต่น้อย คุณหนูกลับเถอะนะคะ จะได้รีบไปหาหมอ ไม่ สั่งให้คนพาฉันตามฮัสซาไป อะไรนะคะ เหล่าสาวใช้ตกใจ เพราะเพียงแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาทางลดโทษด้วยวิธีไหนแล้ว ยิ่งถ้าพาซาบิน่าเข้าไปในทะเลทรายแบบนั้นเกิดอะไรขึ้น มีหวังพวกเธอโดนหนักแน่ อย่าเลยนะคะ ไม่เราจะไป เด็กหญิงแววตาวาววับแล้วสั่งให้คนของเธอคู้อูฐลง ตัวเองก็พยายามปีนป่ายขึ้นไปอยู่บนหลังอูฐอย่างทุลักทุเล คุณหนู ไม่ต้องมายุ่ง พาฉันตามฮัสซาไป ถ้าไปช้าฉันจะฟ้องตากับยาย เด็กหญิงเสียงแข็ง ตามองจ้องไปยังท้องทะเลทรายเบื้องหน้า ดวงตาวับวาวเอาเรื่อง ถอดแบบมาจากแม่เช่นกัน แม้ตอนแรกจะกลัวแดดร้อน กลัวผิวคล้ำ พอเริ่มดูแลความสวยความงามมาตั้งแต่หกขวบ แต่ตอนนี้ความอยากเอาชนะมันมีมากกว่า เมื่อตามฮัสซามาถึงทะเลทราย ความร้อนก็ยิ่งแผดเผาหนักขึ้น จนต้องหาผ้ามาคลุม ดื่มน้ำไปแล้วหลายขวดก็ยังไม่หายกระหาย แดดร้อนจนแสบหน้าจนคนที่ขี่อูฐให้ต้องหันมาถาม คุณหนูกลับถนนใหญ่ไหมครับ ไม่ ซามิน่าดื้อดึง แม้จะร้อนจนหูอื้อตาลาย แต่ตายังมองจ้องไปที่อูฐของฮัสซาที่ทิ้งห่างออกไปไกล จนเห็นแต่จุดสีดำไกลลิบ คุณหนูครับ โอเอซิสที่คุณหนูฮัสซาจะไปมันไกลนะครับ ไกลก็จะไป ฮัสซาไปได้เราก็ไปได้ เด็กหญิงบอกอย่างแน่วแน่ กว่าจะมาทันก็แทบจะร้องไห้ เพราะมันปวดเมื่อยไปทั้งตัว สะโพกระบมไปหมด นี่เป็นครั้งแรกที่เธอนั่งบนหลังอูฐ ไม่คิดเลยว่ามันจะปวดเมื่อยขนาดนี้ ไม่รู้ว่าฮัสซาชอบเข้าไปได้ยังไง เขาสนใจขี่อูฐแบบนี้มาเกือบเดือนแล้ว น่าเบื่อ ตอนที่มาถึงฮัสซากำลังนั่งกินผลอินทผลัมอยู่ด้วยท่าทางสบายอารมณ์ เขาหัวเราะขบขันเมื่อเห็นเธอตามมา เด็กหญิงกระโดดลงจากหลังอูฐแล้วสาวเท้ามาหา ทำร้ายผู้หญิงแล้วยังมานั่งสบายอารมณ์ ทำร้ายตรงไหน เธออยากมาจับเสื้อฉันไว้เอง ฮัสซาบอกอย่างไม่ยี่หระ เขานั่งกินผลอินทผลัมแล้วให้ความสนใจกับเด็กหญิงเอาไว้แค่นั้น ผู้หญิง เด็กชายแค่นยิ้ม สีหน้าออกอาการรำคาญ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมใครต่อใครถึงอยากให้เขาสนิทสนมกับเด็กน่ารำคาญอย่างซาบีน่า เอาแต่ใจก็เท่านั้น เอะอะก็จะฟ้องแม่ท่าเดียว ถือว่าแม่ตัวเองเป็นเพื่อนกับแม่เขา และแม่เองก็รักและเข้าข้างซาบีน่ามากกว่าเขาซะอีก ฉันจะกินด้วย เอามา ซาบีน่าเดินมาแย่งไปจากมือแต่ฮัสซาไม่ยอมให้ ฉันจะเอาไปฝากแม่อย่ามายุ่ง ใจดำ เห็นคนหิวแล้วยังไม่ช่วย เธอไม่ใช่แม่ฉันนี่ ฮัสซาเบะปาก ไม่สนใจอะไร เขาหันหลังแล้วกระโดดลงไปในน้ำยิ่งทำให้เด็กหญิงโกรธมากขึ้นไปอีกเธอโยนอินทผลัมที่เขากองเอาไว้ลงน้ำจนหมดนี่แน่เฮ้ยนั่นมันของฉันนะยายเด็กบ้าฮัสซากระโจนพรวดขึ้นมาจากน้ำอย่างโกรธจัดที่ผลอินทผลัมที่เขาตั้งใจเก็บเอาไปฝากแม่ถูกเด็กหญิงโยนมาลงน้ำจนหมดฮัสซาจึงลุกขึ้นมาคว้าไหล่เธอมาบีบหยุดไม่หน่อยเด็กชายผลักซาบีน่าเพียงเบาๆกะจะให้ล้มลงไปเท่านั้นแต่เด็กหญิงเกิดลื่นตกน้ำไปท่ามกลางความตกใจของทุกคนฮัสซากระโดดลงไปช่วยดึงเธอขึ้นมาจากน้ำแต่เด็กหญิงหมดสติเสียแล้วซาบีน่าตัวร้อนเหมือนไฟแม้ว่าจะกินยาลดไข้ไปแล้วหลายขนาดทำให้ไซร่ากับไบรอนไม่สบายใจหมอบอกว่าเด็กหญิงจะมีอาการปอดบวมแทรกซ้อนเข้าไปด้วยเรื่องนี้จึงเป็นสาเหตุทำให้ฮัสซาถูกพ่อทำโทษด้วยการตีไปสิบทีและไม่อนุญาตให้ออกไปขี่อูฐบนทะเลทรายเป็นเวลาสองเดือนทำให้ฮัสซายิ่งโกรธจัดและคิดว่าชาตินี้เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับซาบีน่าอีกเป็นอันขาดเจ็บไหมลูกลันนาเป็นคนทายาให้ลูกเองเด็กชายนั่งหน้าบึ้งตึงโกรธจนตาแดงก่ำแต่ไม่ได้ปล่อยให้น้ำตาไหลแม้ว่าจะเจ็บจนพูดอะไรไม่ออกก็ตามเจ็บก็เรานี่นะไปแกล้งซาบีน่าจนเขาจับไข้พ่อก็ต้องโกรธเป็นธรรมดาผมไม่ได้แกล้งซาบีน่าต่างหากที่ทำลายของผมผลักหน่อยเดียวก็ตกน้ำเองอีกอย่างผมก็ช่วยเขาขึ้นมาด้วยนะเด็กชายบอกอย่างดื้อดึงพร้อมกับเคฟเสียงร่อนไหลฟันออกมาเกลียดฮัสซา ลันนาตกใจแล้วดึงตัวเขามากอดไม่เอาไม่พูดแบบนี้ลูกผมไม่สนผมจะไม่พบเขาอีกต่อไปแม่อย่ามาสั่งให้ผมเล่นกับเขาเอาใจเขาผมไม่เอาเด็กชายเสียงกล้าวทำให้ลันนาไม่สบายใจแต่ซาบีน่าเป็นลูกอาไซล่านะลูกแล้วไงเขาเป็นเจ้านายแม่แล้วไงหัวดื้อจริงๆลูกคนนี้แต่เอาเถอะอีกหน่อยพ่อก็ส่งไปเรียนที่อังกฤษแล้วคงนานกว่าจะได้กลับมาเจอซาบีน่าอีกป่านนั้นก็คงลืมเรื่องนี้ไปแล้วจนตายลูกก็ไม่ลืมลันนาถอนหายใจดันตัวลูกชายให้นอนลงแล้วทายาตรงตำแหน่งที่ชีคำเด่นตีให้เธอเข้าใจสามีดีเขาไม่อยากลงโทษลูกหรอกแต่เพราะฮัสซาเป็นลูกชายของชีคำเด่นผู้ปกครองรัฐเขาจะเป็นเด็กผู้ชายแสนซนเที่ยวรังแกประชาชนไม่ได้ใครเห็นก็จะว่าเอาได้หญิงสาวคลุมผ้าห่มให้ลูกชายแล้วมองนาฬิกาป่านนี้แม่หนูน้อยฟาร่าคงรอให้เธอกลับไปกล่อมนอนแล้วตอนนี้เธอกลายเป็นคุณแม่ลูกสองที่ยุ่งจนแทบหัวหมุนดีที่แม่มาช่วยเลี้ยงหลานๆจอมซนพวกนี้ด้วยหนาวซาบิน่าเสียงสั่นตัวร้อนเผาจนคนเป็นแม่จับทีไรก็ชักมือออกสีหน้าไม่สบายใจอยากจะพาลูกไปนอนโรงพยาบาลแต่แม่คนหัวดื้อไม่ยอมไปหนาวเหรอลูกเดี๋ยวแม่ห่มผ้าให้นะ ไซร่าดึงมือลูกสาวมากุมเป็นคนเช็ดตัวให้ลูกเองแม้ว่าจะมีพยาบาลพิเศษคอยดูแลอยู่แล้วแม่ลูกเกลียดเกลียดอะไรลูกฮัสซามิเอานาพี่เขาไม่ได้ผลักเราซะหน่อยเราตกลงไปเอง ไซร่าส่ายหน้ารู้ดีว่าแม่ลูกสาวคนนี้ถอดแบบความเอาแต่ใจรักแรงเกลียดแรงแบบเธอไม่ผิดเพี้ยนใครบอกแม่ก็คนที่เห็นเหตุการณ์ คนของเขาทั้งนั้นแม่อย่ามาเข้าข้างฮัสซานะไม่งั้นลูกจะโกรธแม่เพิ่มอีกคน เด็กหญิงบอกด้วยอาการกระเงากระงอดขี้งอนจริงลูกคนนี้ลูกไม่ได้งอนแต่ลูกโกรธโกรธฮัสซาต่อไปลูกจะไม่ยุ่งกับเขาอีกคนใจร้ายแบบนั้นลูกไม่มีวันให้อภัย เด็กหญิงเสียงกร้าวกำมือแน่นจนตัวสั่นทำให้ไซร่าตกใจซาบีน่าไม่เอานะฮัสซาก็ลงไปช่วยนี่นาแต่เขาผลักลูกเขาเกลียดลูกคิดไปเองอีกแล้วฮัสซาเขาไม่ได้เกลียดลูกซะหน่อยเขาก็แค่รำคาญเด็กผู้หญิงตามประสาเด็กผู้ชายนั่นแหละลูกก็เล่นกับฟาร่าก็ได้นี่ไม่ต้องตามเขาไปในทะเลทราย ลูกไม่ตามหรอกค่ะแล้วก็ไม่สนคนบ้านนั้นแล้วแม้แต่ฟาร่าลูกก็ไม่สน ผ่านจัง ลูกไม่สน เด็กหญิงตวัดผ้ามาคลุมโปงความคับแค้นแน่นอกมีมากจนต้องลืมตาโพลงอยู่ในผ้าห่มต่อไปเธอจะไม่พูดกับเขาอีกแค่คำเดียวก็จะไม่พูดคอยดูก็แล้วกันสิบห้าปีผ่านไปซาบีน่าในชุดเครื่องแบบรับปริญญาของมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสหมุนตัวให้ช่างภาพรัวชัตเตอร์ด้วยสีหน้าเปื้อนไปด้วยความสุขเธอโบกมือให้กล้องด้วยสีหน้าร่าเริงถ่ายมุมนี้สิมุมนี้สวยกว่าเธอบอกช่างภาพแล้วเดินไปหาเพื่อนคนอื่นๆหญิงสาวหัวเราะเสียงใสเมื่อตอนเพื่อนเกือบสิบคนมาถ่ายรูปด้วยกันโตเป็นสาวจนเรียนจบแล้วยังกระโดกกระเดกอยู่ไม่เปลี่ยนเลยนะลูกเรา ไบรอนหัวเราะขำๆเมื่อเห็นแม่ลูกสาวตัวดีกระโดดขึ้นไปยืนบนรั้วกั้นเล็กๆให้ช่างภาพถ่ายรูปสงสัยจะอยู่กับป้ามากไปค่ะลูกๆของพี่สาวคุณมีแต่ลูกชายทั้งนั้นชวนน้องขี่ม้าตกปลามาตั้งแต่เด็กนี่ถ้าตากับยายมาเห็นแล้วก็ฉันคงโดนดุจะโดนดุเรื่องอะไรแล้ว เวลาไปที่คาสิตาลูกเราเรียบร้อยจะตายแม่คนนี้ขี้ประจบรู้ว่ายายชอบแบบไหนฉลาดแกมเจ้าเล่ห์ไม่รู้เหมือนใคร เหมือนคุณสิคะ โธ่ต่อให้รู้ว่ายายชอบแบบไหนแต่สิ่งที่ซาบีน่าไม่รู้ก็คือ พี่ชารินชอบแบบไหนไซร่าทำจมูกย่นเมื่อนึกถึงพี่สาวต่างแม่ที่ไม่เคยชอบทุกอย่างที่เป็นเธอแม้แต่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็อายุมากแล้วแต่ชารินก็ไม่ยอมญาติดีพี่สาวเธอคนนี้แต่งงานไปกับเศรษฐีคนหนึ่งหลังเธอแต่งงานได้ปีเดียวแต่ได้ข่าวว่าสามีของชารินเจ้าชู้มากนอกจากมีเมียสี่คนแล้วก็ยังมีเมียเล็กเมียน้อยแถมชาลินยังมีลูกให้ไม่ได้อีกเลยไม่ถูกกันนักกับแม่สามีตอนนี้ลูกชายของเมียคนที่สองใกล้จะเรียนจบจะมาสืบทอดกิจการต่อจากพ่อชารินยิ่งเหมือนคนเก็บกดมากขึ้นทุกที อย่าไปสนคนวัยทองแบบนั้นเลย ไบรอนไหวไหลไม่ชอบพี่สาวของภรรยาคนนี้เป็นทุนเดิมเพราะแผนการของชาลีนถึงได้เกือบทำให้เขากับไซร่าต้องเลิกกัน ยังไม่ถึงสักหน่อยเขาเป็นพี่ฉันสองปีเขาวัยทองฉันก็ต้องทองผมว่าเราอย่ามาเอาเรื่องผู้หญิงคนนั้นมาใส่ใจเลยลูกกวักมือเรียกเราไปถ่ายรูปแล้ว อีกเดี๋ยวพี่สาวผมกับลูกชายก็จะมาว่าแต่ชีคฮัมเดนกับลันนาจะตามมาสมทบตอนไหน เห็นว่าออกจากสนามบินแล้วนะคะเดี๋ยวคงถึงฮัสซาล่ะ โอ้ยรายนั้นไม่มาหรอกค่ะก็ตั้งแต่เกิดเรื่องคราวนั้นทั้งสองคนนี้ก็ไม่พูดกันเลยใจแข็งเหมือนกันไม่มีผิดไอ้เรื่องที่ชีคฮัมเดนอยากจับคู่กับลูกสาวเราคงต้องพับเก็บแข็งกร้าวทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครแบบนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกไซร่ามองลูกสาวอย่างแสนเสียดายตำแหน่งภรรยาของชีคทั้งที่ตัวเองเคยปฏิเสธมาก่อน ไม่คิดเลยนะว่าเรื่องเล็กๆจะทำให้สองคนนั่นไม่พูดกันเลยเป็นสิบปีพระเจ้าคงขีดพรหมลิขิตเอาไว้แบบนั้นค่ะไปเถอะลูกสาวคุณเห็นเราไปช้าก็เริ่มอารมณ์เสียแล้ว ไซร่าดึงตัวสามีตรงดิ่งไปหาลูกสาวที่นับวันยิ่งเพิ่มขีดความเอาแต่ใจมากขึ้นไปอีกทำอะไรอยู่คะมาช้าจังพ่อกับแม่รอลันนาอยู่น้าลันนาเหรอคะดีค่ะหนูชอบอาหารไทยที่น้าลันนาทำอยากกินขนมอร่วย ขนมอลัวต่างหากอยากกินแล้วยังมาพูดไม่ถูกอีกก็ชื่อขนมมันจำยากนี่คะคราวก่อนเอามาจากคาซิตาสิบขวดโหลคราวนี้จะให้ทำไว้ให้สักครึ่งร้อยหญิงสาวบอกแล้วหัวเราะกับสีหน้าของแม่ที่ใช้ให้เขาทำขนมงกๆนั่นน่ะเมียชีกนะเพลาๆหน่อยเถอะจ้ะแม่คุณแม่ก็หัดทำขนมอาลัวให้ลูกสิคะจะได้ไม่ต้องใช้ใคร หญิงสาวหัวเราะเสียงใสเต็มอกเต็มใจต้อนรับลันนากับชีคำเด่นเธอเกลียดเฉพาะบางคนเท่านั้นแหละซาบิน่าแค่นยิ้มเมื่อนึกถึงใครคนนั้นที่ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มหล่อเนื้อหอมมีสาวๆมากมายรุมล้อมยิ่งมีโปรไฟล์เป็นถึงลูกชายคนเดียวของชีคำเด่นสาวๆก็แทบจะคลานมาหาถึงเตียงคิดว่าหล่อตายล่ะลองไม่รวยดูสิซามิน่าเดินไปเกาะแขนพ่อแล้วส่งยิ้มให้กล้องไม่นานร่างสูงของชีคำเด่นก็เดินตรงมาทางนี้ดูโดดเด่นงามสง่าเป็นที่สนใจของใครต่อใครแม้ว่าจะอายุไม่น้อยแล้วข้างกายเขาคือลันนาหญิงไทยหน้าหวานที่ยังคงความงามไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้ลันนาแต่งตัวตามสมัยนิยมไม่ได้สวมชุดยาวคลุมหน้าคลุมตาแล้วหญิงสาวฉีกยิ้มกว้างกำลังจะเดินตรงมาหาแต่ต้องหยุดกึกเมื่อลันนาขยับออกอีกทางเผยให้เห็นผู้ชายร่างสูงในชุดสูทหรูดูดีซาบิน่าหุบรอยยิ้มแน่นอนเธอจำเขาได้ดีเล่นลงหนังสือพิมพ์บ่อยขนาดนั้นใครจะจำไม่ได้แต่ที่เธอไม่รู้คือเขามาทำไม คนอย่างเขาไม่มีทางมาแสดงความยินดีกับเธอแน่ซาบีน่าไม่เดินไปต่อทำให้ลันนาเป็นฝ่ายเดินมาหาเองพร้อมกับส่งยิ้มหวานๆมาให้ยินดีด้วยนะจ๊ะซาบีน่าลันนาหันมาหาลูกชายเอาดอกไม้ให้ซาบีน่าสิจ๊ะ ฮัสซาส่งดอกไม้ให้โดยไม่พูดอะไรซาบีน่าอยากจะเดินหนีไม่ยอมรับดอกไม้นั่นแต่ก็ไม่อยากเสียมารยาทต่อหน้าผู้ใหญ่จึงยื่นมือออกไปรับแต่ไม่พูดอะไรกับเขาขอบคุณนะคะนาลนาชีคดอกไม้เนี่ยฮัสซาเลือกให้ตัวเองเลยนะชีคคำเนนบอกทั้งที่รู้ดีว่าลูกชายเขาเพียงแค่เลือกดอกไม้ส่งๆไปตามคำสั่งและกว่าจะลากตัวมาได้ก็แทบจะต้องใช้กำลังไปถ่ายรูปด้วยกันดีกว่านะคะหญิงสาวตัดบทเดินควงแขนลันนาไปสมทบกับพ่อและแม่ลันนาจึงหันมาหาลูกชายแล้วเรียกมาถ่ายรูปสิลูกไม่หรอกครับผมไม่ชอบถ่ายรูปเชิญทุกคนตามสบายฮัสซาบอกแค่นั้นก็เดินไปนั่งไขว่ห้างอีกมุมหนึ่งแล้วมองไปยังใบหน้าบูดบึ้งในระยะไกลของซาบีน่ายอมรับหรอว่าระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ซาบีน่าสวยและดูดีขึ้นมากเปลี่ยนจากผู้หญิงหน้าตาตกกระเป็นสาวสวยน่ามองแต่ได้ยินใครต่อใครพูดมาเข้าหูว่าความเอาแต่ใจก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงผู้หญิงแบบนี้ใครได้เป็นแฟนสวยทั้งชาติสวยแต่จูบไม่หอมแบบนี้เขาไม่สนชายหนุ่มมองไปทางอื่นค้าเวลานี่หากไม่เพราะเขาอยากได้รถหรูที่มีขายเพียงไม่กี่คันบนโลกเป็นของขวัญวันเกิดก็คงไม่ต้องยอมทำตามคำสั่งของพ่อบากหน้ามาที่นี่หรอกตลอดทางที่นั่งรถมาเขาได้แต่ย้ำกับตัวเองว่าเพื่อรถให้อดทนเพื่อรถคันงามแค่มานั่งปั้นยิ้มแค่นี้เขาทำได้สาวสวยนางหนึ่งโบกมือให้เขาพอเขายิ้มตอบสาวเจ้าก็เดินตรงมาหาเธอชื่อไมราไม่นานเขากับเธอก็พูดคุยกันอย่างถูกคอคืนนี้คุณพักที่ไหนหรอท่าทางไม่ใช่คนที่นี่ผมพักที่บ้านญาติคนหนึ่งน่ะเรามาร่วมแสดงความยินดีกับฮัสซามองไปทางซาบีน่าที่ยืนถ่ายรูปอยู่หญิงสาวคนนั้นมองตามแล้วอย่างเชิงแฟนน้องสาวนะครับลูกสาวของเพื่อนแม่ฮัสซาให้ความสนใจกับซาบีน่าแค่นั้นก็ชวนเธอคุยเรื่องอื่นไมร่าวางมือมาบนหน้าอกเขาแล้วไต่นิ้วหยอกเย้าจนถึงปลายคางเราไปต่อที่อื่นไหมคะที่นี่น่าเบื่อจะตายเบื่อแล้วคุณมาทำไมคนที่รับปริญญานั้นน่ะน้องสาวฉันเองแม่ลากฉันมาจากเตียงนอนน่าเบื่อชะมัดคืนนี้บ้านเราก็จะมีปาร์ตี้แสดงความยินดีอีกแล้วคุณคิดว่าคนที่เรียนไม่จบอะไรเลยสักอย่างแบบฉันควรไปยืนฉีกยิ้มในงานปาร์ตี้ที่มีคนพร้อมจะเปรียบเทียบฉันกับน้องไหมล่ะคุณก็ไม่ต่างจากผมนักหรอกงั้นคุณรอผมที่ไนท์คลับสักแห่งแล้วกันนะผมเคลียร์อะไรอะไรเสร็จจะรีบตามไปฮัสซาบอกนัดแนะกับไมร่าอีกรอบแล้วฝ่ายนั้นก็เดินจากไป เขานั่งมองบรรดาญาติๆของซาบีน่าในฝรั่งเศสที่ตามมาแสดงความยินดีอย่างเหนื่อยหน่าย ตัวเขาเองยังเรียนไม่จบ เรียนช้าไปหนึ่งปี เพราะเกิดอุบัติเหตุตกหน้าผาจนขาหัก ต้องใส่เฝือกไปนานหลายเดือน แต่ถึงเขาจะเรียนจบพร้อมเธอในปีนี้ เขาก็คงไม่มีใครต้องมาวุ่นวายแบบนี้หรอก กะอีแค่รับปริญญา มันจะสำคัญอะไรนักหนา จบอะไรมาก็ต้องกลับไปทำหน้าที่แทนพ่ออยู่ดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ตอนหน้าเป็นตอนอวสานนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ